ให้ออเดอร์นั้นจบก่อน
เออเออ
สั่งจะสั่งสักห้าหก
ไม่ มันต้องตามออเดอร์ เมื่อกี้พี่ยังว่าเลยแค่ของเหมียวเหรอ
ไม่ใช่น้ำกินมันต้องโต๊ะจีน
จะระนองค่ะระนองใช่
ระนอง
ระนองไม่ใช่ยะระยองนะ
พี่เหมียวโต๊ะจีนมันต้องมีน้ำเพิ่ม มันไม่มีเหรอโต๊ะจีนมันต้องมีน้ำเพิ่มนะ
สวัสดีพี่ชาย มาเร็วมางานแต่งน้องชายที่เมืองกาญอยู่ที่รีสอร์ทบัวสวรรค์รีสอร์ท อันนี้น้องสาว อันนี้น้องสาว อันนี้น้องเฟน
นะคะเรายังมี
เป็นไงบรรยากาศดีไหมพี่ชาย
ของชำร่วยนะคะที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเตรียมมาให้กับ
เมืองกาญเมืองกาญริมแม่น้ำแคว
แขกผู้มีเกียรตินะคะแล้วก็ทุกคนที่มาร่วมงานนะคะแล้วก็ยังมี ยังมีปาก กานะคะก็สามารถ
Hello my friend no speak thank you thank you
เขียนคำ อวยพรให้กับคู่บ่าวสาวของเรานะคะตอนนี้ก็มีหลายๆท่านค่ะเริ่มมา เขียนคำอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวของเราแล้วนะคะก็ขอขอบคุณนะคะที่มาร่วมอวยพรกับคู่บ่าวสาวของเรานะคะขอให้อ๋อเป็นวาดรูปพีซน่ารักมากๆเลยพีซมีความสุขในชีวิตคู่นะคะอาพีซอ๋อน้องว่านน่ารักมากๆเลยค่ะ
นี่บ่าวสาวออกไหนแล้วไม่รู้เนี่ย อันนี้คือรูปรูปที่เอ็มแต่งหน้าให้ที่ระนองนะพี่ชาย แม่น้องสาวก็เลยน้องสะใภ้ก็เลยพามาโชว์เลยโชว์หน้าจอเลย
แล้วก็ ยังมีเป็นรูปหัวใจนะคะแล้วก็มีคันสอนค่ะน่ารักมากๆเลยค่ะ
เอ็มแต่งให้ที่ระนอง ไปที่บางเบนทุกคน
แล้วก็บอกว่าถึงรุ่งกับพีซนะคะ Beautiful event happy life นะคะ
อืมนุ่นญาติญาติ
long happy
นุ่นญาติญาติ
love นะคะก็จากเป็น เป็นคุณพ่อคุณแม่ของน้องของเจ้าสาวนะคะน่ารักมากๆเลยท่านทั้งสองให้เกียรติกับคู่บ่าวสาวนะคะขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะก็แขกผู้มีเกียรติที่มาแล้วนะคะถ้ายังไม่มีที่นั่งนะคะสามารถนั่งที่มาข้างใต้ต้นไม้ก่อนได้เลยนะคะราคากำลังดีๆค่ะ
อันนู้นอาม่าอากง ขอบคุณเจ็ดสิบสองล้านดวงตานะคะขอบคุณมากๆเลย เอ็มหาให้ทุกคนมาชมนะ เอ็มยังไม่ได้เก็บภาพเลยนะทุกคน
ก็ตอนนี้แปดโมงครึ่งแล้วขออีกสิบนาทีนะคะเดี๋ยวเราจะไป
เดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกันตอนเย็นๆเนาะ อืม
ร่วมตั้งขบวนขันหมากกันนะคะตรงหน้า
เดี๋ยวรวมตั้งขบวนนะทุกคน เดี๋ยวรวมตั้งขบวน
reception นะคะเพื่อแห่ขบวนขันหมากนะคะมายังหน้าพิธีนะคะเราจะใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีนะคะเพื่อเพื่อนๆเล่นกับเจ้าบ่าวของเราเนอะในแต่ละด่านนะคะเดี๋ยวเราจะมีสายกั้นขันหมากให้แล้วก็ถ้าใครไม่มีสามารถ
ไลฟ์สักแป๊บหนึ่ง
ถอดสร้อยได้เลยนะคะเพราะว่าสร้อยคอของเราเนี่ยแหละค่ะเป็น
พี่นิคม พี่นิคมมาเร็วมาเที่ยวเมืองกาญพอดีวันนี้มางานแต่งงานน้องชายที่เมืองกาญ
ความหมายที่ดีมากๆเลยค่ะ
อยู่ที่บัวสวรรค์รีสอร์ท
สายกั้นประตูนะคะแต่ละด่านเขามีความหมายค่ะเขาบอกกันว่าถ้าสายดอกรักถ้าเราเห็นบางอีเวนต์นะคะที่เขาจะมีเตรียมไว้ให้ส่วนมากก็จะเป็นสายดอกรักค่ะเพราะว่าดอกรักก็แสดงความรักที่ดีงามให้กับ
ก็เลยไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สดให้ทุกคนได้ชมสักนิดหนึ่งบรรยากาศเนาะ เดี๋ยวก็เตรียมตัวเตรียมตัวถือขบวนขันหมากแล้ว อันนี้แม่เจ้าสาว เออ เออ แต่ก็ดีใจนะถ้าแต่งหน้าให้น้องแล้วก็ทำผมให้น้องสะใภ้แล้วเข้ารูปมาโชว์นะ
คู่บ่าวสาวของเราอยู่แล้วนะคะกว่าจะผ่านด่านแต่ละด่านได้ก็ต้องผ่านความรักอันดีงามนะคะแล้วก็ที่เราจะใช้สร้อยทองกันเนี่ยก็ด้วย
เออ กดตีโอ้โห thank you thank you มาชมด้วยขอบคุณค่ะ
ทองคำนะคะ เป็นของที่มีคุณค่าค่ะเพราะฉะนั้นเจ้าบ่าวจะไปหาเจ้าสาวได้นะคะ
มาค่ะ มาค่ะมาเที่ยวมาเที่ยว
ก็มีคุณค่าค่ะคุณค่าทางจิตใจนะคะคุณค่า
เอ่อเมืองกาญกัน เอ็มยังไม่ได้เก็บคลิปเยอะแยะเลยทุกคน
มูลค่าของสินค้าด้วยค่ะก็เป็น
เออ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย
การให้ความหมายดีๆนะคะถ้าเกิดว่าเราไปตามหมู่บ้านเนอะบางที่ก็จะเป็นไม้
คุณอะไรอะคุณชา ภาษาไทยอ่านว่าอะไรเนาะ
เพราะว่าไม้ไผ่นะคะเขาจะเอาไม้ไผ่มากั้นกันไม้ไผ่อะค่ะเขาจะต้องใช้เวลาในการเจริญเติบโตนะคะแล้วก็เป็นไม้ที่แข็งแรงมีประโยชน์หลายๆอย่างก็จะผ่านด่านมาได้ก็ต้องผ่านด่านไม้ก่อนอ่า
เอ็มไม่ค่อยกล้าอ่านอะชานิดเหรอ ใช่ไหม เอ็มอ่านถูกไหม ไม่รู้นะอ่านถูกอ่านผิดขอโทษขออภัยนะทุกคน อันนู้นก็บรรยากาศริมแม่น้ำเนาะ อันนี้เจ้าสาวเจ้าสาวเดินมาแล้วเนี่ยเจ้าสาวกับน้องเจ้าสาว เราสายอวบด้วยกันทั้งคู่เดี๋ยวพาไปดูเจ้าสาว
ผ่านด่านไม้เสร็จบางคนเขาก็ใช้เข็มขัดค่ะเข็มขัดที่คาดเอวบางคนอาจจะเป็นเงินบางคนอาจจะเป็นทองถ้าเป็นเงินเขาก็บ่งบอกถึงคว
เนี่ยเดินอยู่เนี่ยเจ้าสาว นี่ นี่ เจ้าสาว
เอ่อขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันขึ้นขึ้นไปนะคะ
นี่เจ้าสาวกับน้องเจ้าสาว
ก็เดี๋ยวเราประมาณอีก
อันนี้น้องเขยเจ้าสาว นี่นี่เจ้าสาว
ไม่เกินสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวในพิธีนะคะจะขอเรียนเชิญ
อืม
ญาติเจ้าบ่าวนะคะ แล้วก็เพื่อนๆเจ้าบ่าวไปร่วมกันเอ่อยกขบวนขันหมากเข้าสู่พิธีการนะคะเอ่อเราจะใช้เวลาประมาณไม่เกิน สิบ นาทีนะคะ
อันนี้บรรยากาศที่เอ็มพักเมื่อคืนนะคะบ้านหลังนี้ก็คือ
ส่วนตอนนี้ใครว่างนะคะสามารถมาเขียนคำอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวของเราก่อนได้เลยนะคะ
ห้อง ห้องว่างประมาณสี่ห้องข้างบนสี่ห้องนะทุกคน แล้วก็ห้องก็นอนได้เป็น อู้ เยอะมาก เออ เยอะมากทุกคน
หรือใครเห็นช่างภาพบอกว่าถ่ายรูปให้หน่อยยกมือได้เลยนะคะ ช่างภาพเราพร้อมถ่ายให้เลยค่ะ
อืม ก็จะประมาณนี้นะทุกคน บรรยากาศดีมาก ขอบคุณ แปดสิบสี่ ล้านดวง เอ้ย แปดสิบเจ็ด ล้านดวงตานะคะ ขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ ก็วันนี้นะคะเรา
อืม
เอ่อเจ้าสาวเจ้าบ่าวของเรานะคะ เลือกที่จะมาจัดที่บัวสวรรค์รีสอร์ทนะคะ เพื่อจะได้บรรยากาศเอ่อดีๆนะคะ ติดริมแม่น้ำแควของเรานะคะ ก็อากาศเขาก็จะพัดพาแม่น้ำนะคะ เป็นไอเย็นๆนะคะ ก็เอ่อยังพอมีร่มไม้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนั่งใต้ร่มไม้ก็สามารถเลือกโต๊ะก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเที่ยง ตรงตรงหน้าโต๊ะเบียร์ช้างนะคะก็ก็อากาศดีค่ะ
<laughs> เป็นไงคนสวย คนสวย
วันนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราเตรียมเบียร์สดมาให้แขกผู้มีเกียรติด้วยนะคะ ก็ใครเป็นสาย drink สายดื่มนะคะ ก็สามารถเออบอกด้านหลังได้หรือว่าเดินไปกดได้เลยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะโต๊ะจีน โต๊ะสวยๆนะคะ อาหารอร่อยๆนะคะ ก็ของโต๊ะจีนขวัญชายค่ะ
อุ๊ย
อาหารอร่อยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวต้องลองชิมกันนะคะ
ขอบคุณ แปดสิบสี่ ล้านดวงตานะคะขอบคุณมากๆเลย
ส่วนจัดสถานที่นะคะก็คิมกรุ๊ปออแกไนซ์ค่ะ
แต่
มีช่างภาพมีนายพิธีนะคะก็ใครสนใจติดต่องานสามารถมาสอบถามได้นะคะโดยมีดิฉันนะคะฝนนะคะคิมกรุ๊ปนะคะเป็นนายพิธีแล้วก็เป็นพิธีกรดูแล
เอ็มเอ็มชอบแบบ บ้านๆนะ <laughs> เอ้ ยพี่ลูกหนอนพี่ลูกหนอนนี่นี่นี่ญาติเจ้าสาวเอ้ยญาติฝั่งเอ็ม ญาติฝั่งเอ็มญาติเจ้าบ่าว ว้าว งานแต่งเลิศมากใช่ไหม
ให้นะคะแล้วก็มีทีมงานรันทีมนะคะโดยน้องโอค่ะวันนี้มีช่างภาพนะคะ
พี่ลูกหนอนเดี๋ยวฝากช่องอะไรนะ ช่องอะไรแล้วนะ
ก็คือเฮียคิมค่ะกับคุณโอ๊ตนะคะ
ชื่อช่องเธออะ
ที่มาดูแลหน้างานให้นะคะ
สาวสตอรี่
เดี๋ยวฝากน้องสาวนะ
ถ้าเกิดว่าใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ
พี่ลูกหนอนคนนี้คนนี้สาวสาวใช่ไหม สาวสาวสตอรี่ด้วยนะ พี่ลูกหนอน
สถานที่สวยๆบรรยากาศดีๆอย่างนี้ก็
เออ ว้าวลมอุ้ยลมแรงจริงๆพี่
บัวสวรรค์รีสอร์ทนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะจองสถานที่นะคะเขายังมีห้องพักนะคะ
พี่ลูกหนอนลมแรง อืม เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูน้องสาวนะ เดี๋ยวพาไปดูน้องสาว
ตั้งแต่บัวชมพูหนึ่งบัวชมพูสองบัวชมพูสามนะคะแล้วก็ยังมีอาคารด้านหลังนะคะ
อันนี้พ่อเจ้าบ่าวเอ้ย พ่อเจ้าบ่าว พ่อเจ้าสาวเดี๋ยวพาไปดูน้องสาว
มีห้องน้ำนะคะ
นู่นนู่นนู่น น้องสาว
ที่ รองรับแขกผู้มีเกียรตินะคะ เพื่อให้
นี่น้องสาว
ได้ มีบรรยากาศพื้นที่ที่กว้างขวางนะคะ
น้อง น้องสาวกำลังวุ่นอยู่นู่น
ก็
<chuckles>
ใครมาแล้วนะคะ ก็มานั่งรอกันก่อนได้เลยนะคะ
เจ้า เจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่งอยู่เดี๋ยวพาไปดู
เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวเอ็มพาไปดูรูปที่เอ็มแต่งหน้าให้นะพี่ลูกหนอนที่จังหวัดระนองนะนี่ไม่อยากเชื่อว่าน้องจะพามาทำเป็นพรี
อีกห้านาทีนะคะเราจะไปตั้งขบวนขันหมากกันด้านหน้านะคะตรง
ตั้งโต๊ะโชว์หนุนๆเจ้าบ่าวเจ้าสาว
โต๊ะ reception นะคะเดี๋ยวเราจะไปตั้งขบวนขันหมากกันตรงนั้นนะคะ
หนุนเจ้าบ่าวเจ้าสาว นี่เจ้าบ่าวเจ้าสาว
ส่วนเพื่อนเจ้าสาวสามารถ เอ่อเดี๋ยวเราจะเข้าทางนี้นะขบวนขันหมากเราจะเข้าด้านหน้าเลยค่ะ เราจะเข้าด้านหน้าเพื่อนเจ้าสาวสามารถ
<chuckles> อะไรนะไม่เอาคนมีเงินคืออะไรอ่ะ เออ
กั้นสายดอกรักนะคะ
นี่
ตรงทางอดอกไม้คัตเตอร์ตรงนี้ได้เลยค่ะ เพื่อช่างภาพจะได้ถ่ายรูปสวยๆนะคะ
น้อง หันมาโบกมือ bye bye หน่อยดิ พีท bye bye พี่หน่อยเร็ว นี่ <chuckles> โอเค
อยู่ไหนกันมาคุณแม่
น้องเจ้าสาวนะน้องเจ้าสาว
คุณแม่เจ้าสาวจ๋าอยู่ไหนเอ่ย
อ๋อ
น้องก็ได้
อ่า
หนูก็ได้
พี่ลูกหนอน
หาเด็กน้อยเชิญขันหมากให้พี่ด้วยนะคะหนึ่งคนค่ะ
คือเอ็มไม่ได้คิดว่าเอ็มจะไลฟ์สดพี่ลูกหนอนเพราะว่า เออ เดี๋ยวเอ็มต้องตั้งขบวนขันหมากอีกโทรศัพท์ถือหลายเครื่องไม่ได้ เอ็มไม่ได้ว่างเลยพี่ลูกหนอนตั้งแต่เช้านี่นี่นี่คือแอบไลฟ์สดนะทุกคน
บอก พิธีการคร่าวๆนะคะ ตอน แปดโมงสี่สิบ นะคะ เราจะไปร่วมตั้งขบวนขันหมากกันแล้วประมาณ
อืม เดี๋ยวเอ็มพาไปดูรูปที่เอ็มทำในนี้ให้นะ
แปดโมงสี่สิบห้า นาทีนะคะ เราจะเริ่มขบวนขันหมากเพื่อให้ขันหมากมาเข้าสู่พิธีการประมาณ
แม้กระทั่งจะชาร์จแบตเตอรี่เครื่องนี้นะพี่ลูกหนอนเอ็มยังลืมชาร์จเลยนะ
เก้าโมงเก้านาทีนะคะ
อืมไปเดี๋ยวพาไปดู
เราก็จะจุดประทัดค่ะ เพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะคะ ที่ เก้าโมงเก้า นาทีค่ะแล้วก็เข้าสู่พิธีการของการสู่ขอค่ะ
อุ้ยร้อยห้า เอาเอ็มมาตั้งโชว์ <laughs> เอาเอ็มมาเป็นลูกหมูสิ
โดยที่เฒ่าแก่ทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ
<chuckles> น้ำหนักขึ้นมาตั้งเยอะ
จะมาสู่ขอเจ้าสาวนะคะ
นี
ก็จะทำการสู่ขอโดยการที่
่ นี่นี่คือ ที่เอ็มแต่งหน้าให้ที่ระนองนะพี่ลูกหนอนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ทาง ตกลงปรงใจกันเรียบร้อยถึงให้เจ้าบ่าว
เดี๋ยวโทรศัพท์หายใช่ไม่คุ้ม
สาวขึ้นมาบนพิธีการค่ะ
อืม
เพื่อเข้าสู่พิธีการของการแปลงสินสอดนะคะ
อืม นี่
ค่ะ ก็
<chuckles> นี่ นี่นี่คือนี่คือเซตที่เอ็มแต่งให้ที่ระนองนะแล้วตอนนั้นที่แต่งนี่คือฝนตกนะ <chuckles> ฝนตกมาก อืม เอ้า อาอีทอาดีอาดี ลองดูอี อ้วน <laughs> อ้วนมายี่สิบโล ไม่รู้ จากห้าสิบเจ็ดน่ะหกเดือนหกเดือนเอ็มขึ้นมายี่สิบโล
มันเดินเราอย่างไรวะ
แต่เอ็มว่าน่าจะเกี่ยวกับการที่เอ็มนอนไม่เพียงพอ เอ็มนอนแค่วันหนึ่งห้าชั่วโมง ปัญหา ปัญหาเรื่องนอน หกเดือนคือเอ็มกินข้าวแค่วันละมื้อเองนะอาลี บางทีเอ็มยังคิดได้เอ็มทำงานโหแทบตายกินข้าววันละมื้อ เอ็มเลยว่าเดี๋ยวรอบนี้กลับไปจะกินครบสามมื้อ เอาร้อยโลเลยทีนี้ ใช่ใช่ เออใช่ใช่ ใช่ ซึ่งมันถ้ามาปรับได้ก็ปรับไม่ได้ เพราะว่างานเอ็มนั้นหมด กว่าจะล้างของไรเซ็ตตีสามหัวรุง เออ นั่นแหละนี่นี่เพิ่งลงแค่สี่โลเองสองเดือน ได้แค่สี่โล ต้อง นั่นแหละเอ็มเลยบอก โอ้
ค่ะ เดี๋ยวประมาณ
โอ้
แปดโมงสี่สิบนาทีนะคะ
และปัญหาจะพวกเขาแล้วตอนนี้
ก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญญาติทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ
พวกเขา อืม
แล้วก็เพื่อนๆฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ
<giggles>
ไปร่วมขบวนขันหมากนะคะ
เดี๋ยวก็ลงแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเอ็มก็ลงแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องถือขบวนขันหมากแล้ว
เข้ามาสู่พิธีการด้านในนะคะ
เมื่อกี้เจอญาติญาติมาจากภูเก็ตทุกคนตกใจจำเอ็มไม่ได้พี่ลูกหนอน <giggles> เอ็มอ้วนขึ้นมายี่สิบโลเขาจำเอ็มไม่ได้
เราจะเดินมาตามทางเรื่อยๆนะคะ แล้วเรา เบียร์นะคะผ่านส่วนกลางค่ะ
เขาจำเอ็มไม่ได้
ผ่านส่วนกลางนะคะ
<giggles>
แล้วเราก็เข้าสู่ด้านหน้า
มีที่ไหนอะ คนไม่เคยอ้วนอะแล้วมาอ้วนอะ <chuckles> <giggles> ไม่มีใครจำเอ็มได้เลย <chuckles> ไม่อะ ไปโตที่ภูเก็ตตกใจหมดเห็นเอ็ม <laughs> ก็ตกใจที่ภูเก็ตตกใจ <chuckles>
ใครจะทดสอบว่าเบียร์กดได้หรือเปล่าอยู่ด้านหลังดิฉันนะคะ ก็สามารถมาทดลองกดก่อนได้เลยนะคะ
เออ
เราดูซิว่ามีเบียร์จริงไหม เบียร์ช้างหวานจริงหรือเปล่านะคะ อยู่ด้านหลังแกลเลอรี่นะคะ
เดี๋ยวก็ลงเลยนะทุกคนอีกสักแป๊บนะ
ก็อยู่ด้านหลังของดิฉันเองค่ะ
เดี๋ยวคืนนี้จะเอาเครื่องนู้นไลฟ์สดไลฟ์สด โนโหยโหแล้วทุกคน นั่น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  <laughs> โรหิวแล้วนะ เออ
โอ้ขันหมากเราพร้อมมากโหยโหแล้ว
ไป
ญาติเจ้าบ่าวพร้อมยัง
ทุกคนต้องถือนะ ไปไปโอเคนะทุกคนขอลงไลฟ์ก่อนนะพี่ลูกหนอนพี่ชายไปแล้วนะเพื่อนๆด้านบน
เพื่อนเพื่อนเจ้าสาวจ้าเดี๋ยวขอขอเพื่อนเจ้า สาวโซน
thank you my friend thank you thank you bye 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 bye.
นี้นะ ขอเพื่อนเจ้าสาวโซนนี้นะคะ เพื่อนเจ้าสาว